สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง King Motor แหล่งรวมสาระและความรู้เกี่ยวกับยานพาหนะทางทหารรุ่นใหม่จากทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นรถถังเครื่องบินรบหรือยานเกราะยุทธวิธีต่างๆที่นี่คือสถานที่สำหรับผู้ที่หลงใหลในเทคโนโลยีการทหารและอยากก้าวไปสู่โลกอนาคต วันนี้เราจะพาทุกคนก้าวเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบหก กับการรีวิวสุดพิเศษของ AutoNova สิบ หรือที่หลายคนเรียกว่า สองพันยี่สิบห้า Military Battle Tank รถถังแห่งอนาคตที่กำลังสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับสมรภูมิรบ AutoNova สิบ ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถถังหนักธรรมดา แต่ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นก้าวกระโดดของสงครามสมัยใหม่มันผสมผสานพลังทำลายล้างเทคโนโลยีการป้องกันและระบบ เอ ไอ ที่ก้าวล้ำเกินกว่ารถถังใดๆที่เราเคยเห็นมาก่อนจุดเด่นของมันคือการรวมทุกองค์ประกอบที่จำเป็นสำหรับสนามรบแห่งอนาคต ไม่ว่าจะเป็นพลังยิงความคล่องตัวความปลอดภัยหรือแม้แต่การพรางตัวขั้นสูง ในแง่พลังยิง AutoNova สิบ มาพร้อมปืนใหญ่สมรรถนะสูงขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตรรุ่นใหม่ที่ถูกออกแบบเพื่อเจาะเกราะชั้นหนาของรถถังยุคใหม่โดยเฉพาะ อัตราการยิงเร็วขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้าระบบโหลดกระสุนเป็นแบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบ ทำให้ลูกเรือไม่จำเป็นต้องเสี่ยงกับการบรรจุด้วยมือปืนใหญ่ถูกติดตั้งพร้อมระบบควบคุมการยิง เอ ไอ ที่คำนวณทิศทางความเร็วลมระยะทางและสภาพแวดล้อมได้แบบเรียลไทม์ ทำให้ความแม่นยำสูงมากแม้ในสภาพสนามรบที่วุ่นวาย นอกจากปืนใหญ่หลักแล้วรถถังคันนี้ยังติดตั้งอาวุธรองที่ครบถ้วน เช่นปืนกลหนักขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตรสำหรับการต่อสู้กับเป้าหมายเบาและระบบปล่อยโดรนติดอาวุธขนาดเล็กที่สามารถบินขึ้นจากตัวถังเพื่อโจมตีหรือสอดแนมเป้าหมายในระยะไกล นี่ถือเป็นการผสมผสานการรบแบบใหม่ที่ทำให้รถถังคันเดียวสามารถทำงานได้เหมือนหน่วยรบย่อยครบวงจร ด้านการป้องกัน AutoNova สิบ ใช้เกราะคอมโพสิตผสมวัสดุไทเทเนียมและนาโนคาร์บอน ทำให้ทนต่อการโจมตีด้วยกระสุนเจาะเกราะสมัยใหม่ได้ระบบ Active Protection System หรือ เอ พี เอส ของมันสามารถตรวจจับและทำลายขีปนาวุธต่อต้านรถถังได้ภายในเสี้ยววินาที ผ่านการยิงสกัดด้วยเลเซอร์พลังงานสูงและหัวรบสกัดขนาดเล็ก นอกจากนี้ยังมีระบบพรางตัวแบบ stealth เทคโนโลยีที่ลดสัญญาณความร้อนและเรดาร์ทำให้ศัตรูตรวจจับได้ยากขึ้นอย่างมาก จุดแข็งอีกอย่างของรถถังคันนี้คือระบบ เอ ไอ อัจฉริยะ Autonova Core ที่ช่วยสนับสนุนการตัดสินใจของผู้บังคับการรถถัง เอ ไอ สามารถวิเคราะห์สถานการณ์โดยรอบแบบเรียลไทม์ คำนวณเส้นทางที่ปลอดภัยที่สุดและแนะนำการเคลื่อนที่เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกโจมตี พร้อมทั้งควบคุมการสื่อสารและการประสานงานกับยานพาหนะอื่นในกองรบ เอ ไอ ยังช่วยในการบำรุงรักษาโดยสามารถตรวจสอบสถานะชิ้นส่วนภายใน แจ้งเตือนความผิดปกติและสั่งซ่อมบำรุงอัตโนมัติในบางระบบ ในด้านการเคลื่อนที่ Autonova สิบ ใช้เครื่องยนต์ไฮบริดเทอร์โบไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่ให้กำลังสูงถึง หนึ่งพันแปดร้อย แรงม้าสามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดกว่า เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและ ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนภูมิประเทศขรุขระ ระยะทำการต่อการเติมพลังงานเต็มถังอยู่ที่ประมาณ หกร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ความพิเศษคือระบบขับเคลื่อนแบบไฮบริดช่วยให้รถถังสามารถเข้าสู่โหมดเงียบ ใช้พลังงานไฟฟ้าล้วนในการเคลื่อนที่ระยะสั้น ซึ่งเหมาะสำหรับการซุ่มโจมตีหรือการเคลื่อนที่ในเมือง หากพูดถึงสนามรบแห่งอนาคตรถถังคันนี้ยังรองรับการทำงานร่วมกับโดรนภาคพื้นและอากาศ สามารถสั่งการให้โดรนลาดตระเวน สร้างแผนที่สามมิติหรือโจมตีเป้าหมายที่อยู่นอกระยะสายตา การรวมเครือข่ายแบบนี้ทำให้ Autonova สิบ เป็นศูนย์กลางขององค์การรบเครือข่ายสมัยใหม่ ภายในตัวรถเองก็ถูกออกแบบใหม่หมดเพื่อความสะดวกและความปลอดภัยของลูกเรือ ห้องโดยสารกว้างขวาง ซึ่งมีเบาะกันแรงกระแทกที่ใช้วัสดุใหม่ลดแรงสะเทือน ระบบควบคุมทั้งหมดเป็นแบบดิจิทัล พร้อมจอ เอช ยู ดี สาม